ก่อนที่จะได้ดอกชุดเนี่ยมาผมต้องสารภาพจริงๆพ่นสาร4รอบนะครับ
รวมเท่าไหร่ครับปีนี้4 รอบ
7 4เท่าไหร่ครับ
คุณได้สารซีไหมเนี่ย
ซื้อนะซื้อ
ไม่ใช้สารฟุ่มเฟือยเกินไป
<laughs> ก็อย่าให้มันออกไง
และไอ้คนไม่ฉีดสารน่ะเป็นไง
เอาไว้รู้
อ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ขนาด
สี่
รอบเหรอครับปีนี้
ปีนี้ผม
บ้าแล้วเห็นละ
นี่ไงเพราะว่ามันออกยากมากคืออย่างงี้เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนะที่ฉีด2รอบแรกมันโดนฝนพอโดนฝนแล้วก็ทีนี้มาลาดใบไงมาลาดใบก็เป็นใบที่
คุณดู แตกใบอ่อนอีกรอบนึง
ก็ตอนแรกผมทำแค่2ชุดใบแล้วทำเลยแล้วพอดีมันพลาดตรงที่ว่าโดนฝนกระหน่ำแล้วมันแตกใบอ่อนมาผมก็เลยพลาดอีก2รอบ รอบหลังนี้ก็คือเนี่ยมันถึงได้มาแต่ก่อนที่จะได้พอมันหมดฝนเนาะเข้าแรงกักเต็มที่เลยไม่ให้น้ำเลยจนใบเนี่ยเมื่อไหร่มันจะตกสักทีวะ โอ้นั่งดูใบเนี่ยจน
เข้าทาง
แล้วมันตกไหมฮะ
ไม่มีตก
ไม่ตก
พอไม่ตกเอาใบมันเริ่มเหลือง
<laughs> ท้ายที่สุดใบเหลือง
อัดน้ำเต็มที่เลยเป็นหัวมินิแบบ120อ่ะ1 ชั่วโมงแต่ผมให้3 วันติด
อ๋อ
โอเค
แล้วผมให้3
เยี่ยม
วันติด หลังจากนั้นโอ้โหไปดูเลยครับไอ้ที่มันเหลืองๆร่วงกลางหมดเลยแต่สิ่งที่ผมได้มาก็คือตาดอกมาเต็มเลยมันมาพร้อมน้ำกัน
เหียละคิดได้ไงใบไม่ตกไปเข้าน้ำเนี่ยทุกปีเราต้องรอใบตกใช่ปะ
เพราะว่า เราไม่ตกไงแต่ปีนี้มันไม่ตกมันตั้งชันอยู่กันแหละ
อืม
มันแล้วก็ใบในมันเริ่มเหลืองพอในมันเริ่มเหลืองมันจะไม่ไหวแล้วไงเพราะว่า
อืม เรารู้ว่าต้นไม้ไม่ไหวใบไม่ตกแต่ใบในเหลือง
ไม่ไหวแล้ว ใบในเหลืองก็ต้องรีบกระแต
อันเนี้ยเหียละเอาจริงๆในอดีตอ่ะมันมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมฮะเพราะว่าเหียละแก่ผมไงผมเลยถามเหียละดู
ไม่มี ปกตินี่ก็คือหลังจากที่เราทำสารแล้วพอใบเขียวมันดำตันเสร็จแล้วเราจะกักตกเนี่ยก็คือประมาณอาทิตย์หรือประมาณไม่เกิน10
อืม
วันอะใบไม่เริ่มตก
7 ถึง 10 วัน
นั่นแหละเพราะใบไม่เริ่มตกอันนั้น
อ่ะ ปีนี้
โอ้โห
สะพรั่งอยู่ดีๆใบในเหลืองร่วง
ใช่
เราก็รู้ว่าต้นไม้เริ่มเครียดไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าเราไม่เข้าน้ำคงตายทั้งแปลง
แต่ทีนี้หลังจากที่ใบมันร่วงแล้วฟอร์มตาดอกมันมาพร้อมกับปลียอด
อ๋อรู้ละเหียละใช้วิธีการว่าปั้มเลย
ใช่ใช่
ครับมันมาพร้อมปลียอด
โอเค
มันเริ่มพร้อมที่จะปริยอดเลย
โอเค
เพราะฉะนั้นข้อดีก็คืออะไรครับเราให้น้ำเต็มที่เราได้ดอกพร้อมทั้งยอดด้วย
อ่า ดอกเดินพร้อมกับปีขยับ
ปีขยับ นี่
โอเคถูกรางวัลที่1ไปเดี๋ยวนั้นเลย
ก็ ต้องทำใบต้องดึงใบเลยใช่ไหมเพราะใบร่วงเยอะ
วันนี้เพิ่งเอา18 33บวกแคลเซียมโบรอนบวกแม็กไปพ่นใบ
ดึงใบ
ดึงใบ
3 3